ากด้วยนะทักทายกันได้เลยนะครับผมรับชมทางใกล้ทางไกลครับผมหรือว่าจังหวัดอะไรพูดคุยกับพ่อค้าทางช่องได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับ ขอแค่พี่ๆเพื่อนๆกล้าเปิดใจนะครับผมนี่ครับเรามีสินค้ามานำเสนอนะครับผมโอลี่สบู่ว่านหางจระเข้น้ำผึ้งนะครับผมขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับผมฝากด้วยนะในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทครับถ้าใครสั่งซื้อสองก้อนก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันครับผมเท่านั้นยังไม่พอเรายังมีเซรั่มสาหร่ายแดงต้นเลือดมังกรนะครับผมปริมาณ สิบห้ามิลลิลิตร นะเราขายหนึ่งขวดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองขวดก็ สองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอเรายังมี ครีมบำรุงหน้าสาหร่ายแดงนะครับผมขนาดสิบสองกรัมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเน้นย้ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถ้าซื้อสองกระปุก สองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยเช่นกันนะครับและเรายังมีสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับครีมกันแดดครับผมสำหรับคนที่ออกทำงานเจอแสงเจอแดดนะครับผมปิดปกปิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมขนาดสิบสองกรัมนะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับเน้นย้ำสิบสองกรัมนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถ้าซื้อสองหลอดจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับผมและเราก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมทางช่องน้อยๆของเรานะครับผม เราก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนมีเงินใช้ไม่ขาดมือด้วยนะครับให้มีเงินใช้วันละพันสองพันเลยนะครับผมขึ้นไปเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแบรนด์น้องใหม่กำลังมาแรงครับสินค้าตัวดังตัวปังของเราครับผม คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะครับเราก็ปักไว้ในตะกร้าให้พี่ๆเพื่อนแล้วนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมสินค้าเรายังมีเลขการจดแจ้งแบบถูกต้องเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับ